ตี้เดอะคอมเมดี้และน้องฉัตรเดอะคอมเมดี้ครับ
มาพบแม่น้องเยา เกี่ยวข้าวอยู่กลางนา พี่ขอถามแก้วตาน้องจ้าก็คืออะไร ก็ข้าวด้วยคน หน้ามนลังเกียจไหม บ้านไกล ไกล เอ้ย เมื่อกี้มึงร้องอะไรนะ
พี่ไม่ฟังอ่ะ
ฮะ
หนูร้องให้พี่ฟังไง
เหรอเมื่อกี้ร้องเหรอ
เอาใหม่พี่ปิ้ง
อีกเที่ยวอีกเที่ยว มาพบแม่น้องยาว เกี่ยวข้าวอยู่กลางนา พี่ก็ถามแก้วตา น้องจ้าเจ้าชื่ออะไร ช่วยเกี่ยวข้าวด้วยคน หน้ามนรังเกียจไหม ตามไหม ฝากหัวใจจับจอง
เฮ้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 
ขอโทษทีเถอะ
อะไรอะพี่
ฮะ
หนูไม่ได้
ไม่ได้คีย์เหรอ
ไม่ได้เนื้อ พี่อะพี่
ไม่ได้เนื้อและชวนกูเกี้ยว
พี่ไม่นัดหนูอะ
ฮะ
เอาเพลงอื่นได้ปะล่ะ
นัดแล้วนะกูนัดยาไว้แล้วนะ
นี่คนละนัด
เอาเพลงอื่น
เพลงอะไรหนูอยากฟังเพลงอะไร
รับรางวัลก่อน โอ้ยขอบคุณนะคะโอ้ยต้องใช้เก้าอี้ต่อนะตัวเตี้ยเนาะ หยอกหยอกหยอกพี่ชาติแต่แกฝั่งนู้น
ไม่เอาไม้สอยเอาแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจครอบครัว เอ็น อาร์ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะครับเจ้าของ
ขอบคุณ
เลย
รางวัลน้ำใจที่มอบให้กับคุณ
จ้าขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจเนาะ
น้องฉัตรเดอะคอมเมดี้และแนตตี้เดอะคอมเมดี้ครับ
ไกลแค่ไหนก็ จ้ะไกลแค่ไหนก็ตามไปเนาะ
เออมันไม่ไกลหรอก
กลับด้วยกันปะเนี่ย หรือจะอยู่สุพรรณ
พี่
จ้ะ
พี่เป็นลิเกอะไรอะทำไมพี่ไม่ใส่ถุงเท้าล่ะ
บ้านกูน้ำท่วม
พี่เป็นลิเกประมงเหรอ
ใช่ไม่มีงานกูก็ออกทอดแห
พี่เหมือนพวกชาวนาเลยอ่ะ
มึง
ไม่เห็นแต่งตัวเหมือนหนูเลย
เป็นไรมึงเป็นกรรมกร เหมือนพวกสร้างโรงเรียนเหมือนกันนะมึงอะ
เอาเกี้ยว เกี้ยวร้องก่อนได้ไหม
เอาป่ะ
เอาร้องก่อน
เอาป่ะ
เออมางานพ่อสอนเพชรนี่ต้องร้องก่อน
ชมการ ร้องเพราะๆจากน้องฉัตรเมืองพิจิตร
มาพบแม่สาว แก้ม ใสใส
อุ้ย เสียงดีกว่าหน้าตาอีกอ่ะ
อยากถาม ตามไว้ตาหวาน
ถามว่าอะไรจ๊ะ
อย่าเครื่องคุณ ไม่คุณอย่ารำคาญนะ รักพี่ นานๆได้ไหมนอ
มาวันนี้ ดีใจนะ ว้าย อุ้ยงานพ่อสอนเพชรนะ อุ้ยฉันดีใจที่สุดเลย อุ้ยมาร่วมงานวันเนี้ยมีความสุขจริงๆพี่เชื่อเปล่านั่งรถมาวันนี้คนมาเยอะนะ นะจ๊ะ
กูร้องก่อนรอ ร้องก่อนรอ
โอ้โหเหรอ
กราบขอพ
ว้ายตายแล้
ร
ว
พอสอนเพชร นะพอดีเสียงเด็ด เสียงดี ให้พ่อสู่สวรรค์ ฉันวิมานเถิดนี้ ให้พ่อสุขี ตามขอ มาพบนัตตี้ หน้าเหมือนคนตาย แม่ อีชิบหาย สวยไม่พอ
แหมเวน เกี่ยวแล้วใช่ปะ
เอี่ยวแล้วเนี่ย
เรียกนันทพรออกมาเลย
นันทพร
ท่านผู้ชมครับ เสียงตบมือต้อนรับแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ
พี่ชาตรี
พระเอกผู้คิดค้นลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ และนางเอกน้องบลูรุ้งจรัสครับ
ฉัน รักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา เธอหญิง สิ่งใด
จริงหรือเปล่า
ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง
ฉันรักเธอ ยิ่ง นัก สุดจะรักภักดี มั่นคง
จริงนะจ๊ะ
ขอเพียงให้ใจ เธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉัน รักเธอ
รักจริงๆนะบลูนะ จ๊ะ
เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้างไหม เธอ
รักฉัน สักหน่อย นะเธออย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้
ฉันรักเธอ เท่า ฟ้า
ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตาย
ฟ้าดินสลาย
ทำไมล่ะจ๊ะ
ยังไม่คลายรักเธอ
ต้องเต้นกันหน่อยแล้วมั้งเวทีกว้างขนาดนี้
ไป
เฮ้ เชื่อ
ชมความสนุกสนานของแม็กกี้เดอะคอมเมดี้และน้องบูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณปอ
โอ้โห
รับบทบาทเป็นชาตรีและนันทพรครับ
เฮ้เฮ้ ท่าเยอะเกิน
แรกพบที่สบตาเธอใจเธอพี่พ่อใครฟันเพียงพบสบตาอยากเห็นหน้าหน้าเธอทุกวัน
จริงอ่ะ
สอนแล้วปักใจมันจอมขวัญโปรดจงเห็นใจ
แรกพบสบตาฉันรำพันเฝ้าไปหา น้ำคำผู้ชายเชื่อไม่ได้ลอยเร่มันยากลัวเสียใจเสียเธอเสียน้ำตาคำโลกผู้ชาย
คนหนึ่งคนหนึ่งคนว่ายน้ำข้ามคลอง
ใจหนึ่งใจสองเรามีกันและกัน
รักจะสุดดินฟ้าแม้ที่กบน่ารักไม่จางหาย
รับประกันได้
จะจนนิรันดร์
รักก็บอกว่ารักใจพักไม่แปรผัน
รักเพียงแก้วตา
ให้สัญญารักเดียวเพียวพัน
รักเธอคงมันตราบวันฟ้าดินมาลาย
เฮ้พี่เอาเนื้อด้วยอย่าเอาแต่น้ำ เชื่อ
เฮ้ยมา
เอาบัมหน่อย
บัมหน่อยดิบัมหน่อยดิเพื่อน
เฮ้
เดี๋ยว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 
อะไรอะไม่โดนเลย
ฮะ
บัมเป็นยังไงวะให้ไปโดนวะ
หนูถนัดนู้นค่ะ หนูถนัดทาง
อ่ะถนัดกันมาทางนี้สิ
งั้นย้ายไปอยู่ฝั่งนี้
เออ
มาเอาใหม่เอา ไป
เชื่อ
มา เฮ้ยเอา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 
อะไรอ่ะ
มึงลงไปข้างล่างกันไปสองคนไป
พี่ไม่ได้ดูหนูเหรอ
ไม่ไม่ใช่ลงไปนัดกันก่อน
อ่ะ
ไปนัดกันก่อนใครถนัดไหนช้าๆนี่ช้าๆไปยืนตรงนี้ช้าๆยืนตรงนี้
เอออ่ะ มึงนับนะมึงนับนะ
เนี่ย อ่า หนึ่งสอง
เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า
เออ
เอ๊ะ เชียบ
เชี่ยเชี่ย
ดีมาก
เฮ้ เฮ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้จะคุณพอสอนเพชรช่วยด้วย
โอ้โหเจ้าคง
หัวสุดเลย เอา ปั๊มไปนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรับตังค์ก่อน
เอาบัมไป
เอาแล้วฆ่ากันแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยพวกกันพวกกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
งานพวกกันไม่เอาสิไม่ตีกันสิ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอะ อะไร
พี่ถีบหน้าหนูทำไม
ไม่ถีบไงเยี่ยมึงแย่งกูเป็นนางโจกอะ กูเป็นของกูอยู่ รูปร่างเหมือนหงอคงแล้วใส่ชุดซูเปอร์แมนนี่สัตว์
อ่ะทำไมอะหงอคงมีพลังเหมือนซูเปอร์แมนนะ
เหรอ
ตำนานจีนน่ะ
มึงไม่มีไมค์มึงก็ขยันพูดนะยัตตี้นะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะสักครู่นะคะ ขอบคุณครอบครัว
นี่
เอ็น อาร์นะคะ
ทีมงานไลฟ์สดนี่ภาพเสียงคมชัดพี่แมวอเนก
อ่าพี่แมว
จ้า
อ่าพี่แมวเคยไลฟ์สด อยู่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้าน้องนะคะขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ออกมาแล้วสองคนนี้เขาจะไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ
ทำไมจ๊ะ
เพราะเขาเป็นกระเทยกันทั้งคู่นะครับแม่
ใช่
ทีนี้พอเป็นกระเทยกันเสร็จปุ๊บ
และ และมันเก็บชุดกูไปไหนก็ไม่รู้
เก็บชุดอะไร
ชุดนางโจ๊กกูหายหมดเลย
แล้วทีนี้
ไอ้ กูเหลืออยู่ชุดเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยต้องมีโจ๊กผู้ชายกับโจ๊กผู้หญิงใช่ไหมแม่ ออกมาที่นี่พี่นายไม่ว่างวันนี้ถ่ายรายการก็เลยต้องเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็จับฉลากกัน
ขอบคุณค่ะ
ก็จับฉลากไง
เออจับฉลากกัน
มันก็ต้องยุติธรรมไงพี่ฉัตรแกจะมาโวยวายอะไร เออจับฉลากมันยุติธรรม จับได้แกแกก็ต้องไปโจ๊กผู้ชายสิ
แต่กูจับมาสิบงานกูเป็นผู้ชายตลอดเลยนะ
อ้าวมึงจะไม่ได้เป็นได้ยังไงก็ในชื่อนั้นมีมึงหมดเลย
อ๋อมึงใส่ชื่อกูหมดเลย
เออ
เออ
ขอบคุณเดี๋ยวก็ด่าซะอีสัตว์
ด่าไปแล้วนะ ขอบคุณนะครับผมวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
พาพี่ๆน้องๆมาช่วยกันนะครับผมกับงานร้อยวันพ่อศรเพชรนะฮะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วย
ค่ะ
เขาเดินมาเขาไปเยี่ยวมานัตตี้
เขาเดินมานั่ง
ขอบคุณเข้ามากันได้นะครับผม
ค่ะ
เก้าอี้ตัวสี่ร้อยแปดสิบนะครับผม
โอ้ยยี่สิบ
อ๋อยี่สิบเก้าอี้ตัวละยี่สิบนะครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับผมจริงๆเนี่ยงานนี่ดูฟรีหมดเลยนะ
ยี่สิบบาท ใช่
คือต้องบอกว่า งานนี้นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็มีวันที่ยี่สิบสามอีกนะฮะ
โอ้
แขกดารารับเชิญมากันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะ
พรุ่งนี้ก็พี่บอลพี่โชค
ใช่
อ่าพี่จ๊ะพี่
ใช่
ทีมงานตลก
นาย นะครับผมวันนี้ก็เป็น ระดับพระการแห่งวงดนตรี นักร้องลูกทุ่งทั้งหมดเลย
ใช่
มีเนี่ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง
มี พ่อไวยพจน์ ใช่ไหม
มึงน่าจะตามเข้าไปแล้วนะตี้
พอทศพลหิมพานต์
เออ
เออเขาร้องคู่กันแล้ว
เออ
ไป
มึง
เออ
ไปเรียกเขาพ่อเขารุ่นพี่
เออเขารุ่นพี่
โอ
มึงก็ตามเข้าไปสิ
้ ตามแหละเขายังอยู่อีกที่ผาย เมียมาบูนกูไปซะแล้ว
ต้องบอกก่อนนะครับพวกเราชาวลูกทุ่งลิเกก็ถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมแขนงรากเหง้าลูกทุ่งเหมือนกัน
ใช่
จ้ะ
ลูกทุ่งไม่มีวันตายครับผม
อ่ะแล้วยอดรักไปไหน
อยู่ว่าหาดแตงโม ยืนถือไม้อยู่
หาแตงโม
ศาลา
อยู่อะไรขิง
อ้าวที่ผายก็บ้านเกิดอยู่หาดแตงโม
อ้าว มึงนี่ไม่ค่อยลงกับกูนะอีควาย
กูไม่เคยลงกับมึงอยู่เลยเดี๋ยวก่อนจะตบให้เยี่ยวราดเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูอีเหี้ยเป็นผัวกูแท้ๆชิบหายวันดีคืนดีแต่งหญิงแข่งกับกู
มึงจะไปอะไรกันเอ้ยมึงให้สร้างภาพลักษณ์ให้กับคณะเราหน่อย
ชิบหายมีผัวเป็นตุ๊ดอ่ะ
ขอร้องขอร้องสร้างภาพลักษณ์ให้กับคณะเราหน่อยเรามาเนี่ยเล่นแถบสุพรรณส่วนมากเราเล่นแถบนุ่น
ใช่แถบ
แถบสายอ่า
แถวบางปะมา
เออ
แล้วก็นู่นเลย
เดิมบาง
เดิมบาง
เออ
อู่ทองนี่เพิ่งจะเข้ามาทีแรกเนี่ย
อู่ทองเวลาเล่นก็ไปเล่นที่อุทยานฤาษีของพ่อพล
ใช่
ใช่
อ่านะครับผมก็พยายามอย่าทะเลาะกัน
อ่า
เล่นกันให้เป็นลิเกหน่อย
ได้ได้
ก็ได้
เออไปจูบกันที่ให้กูดูทีดิ
ไม่เอาว่ากูยังไม่ได้สโมกมา
สวอป
จะวอต
เออนั่นแหละ
อีเวน
หากพี่ นั้นเกิดไป เป็นเสือ
น้องขอ เกิดเป็นไพศาล
หากพี่ไปเกิดเป็นพระสุทน
ขอเป็นโนรา หน้าวาน
หากพี่ไปเกิดเป็นจะเด็ด
น้องขอเป็นตะละแม่ จันทรา
หากพี่เกิดเป็นดาว บนฟากฟ้า
น้องขอ ไปเป็น ดวงจันทร์
จะส่องแสง ร่วมสุข
จริงเหรอจ๊ะ
กันไป ทุกยุค ทุกชาติ
ด้วยแรงบุพเพ สารนิวาสสองเรา ร่วมกัน อธิษฐาน
จะเกิดเป็นควาย หรือว่าเป็นวัวขอให้เกิดมาเป็นผัว เมียกัน
อย่าทิ้งฉันนะ
เอาแค่ชาตินี้ก่อนไหม
บ่าว
นี่
นันทพร ความรักของเราที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยผูกพันด้วยใจมั่น
เรื่องนั้นฉันรู้ดีจ้ะพี่ ชีวิตของฉันนันทพรขอฝากไว้กับพี่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
พี่พี่ชาตรีเนี่ยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องออกไปหางานทำและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงศึกช่วงสงคราม องค์จอมกษัตริย์ทิเบตราชาต้องการทหารเป็นจำนวนมากพี่เนี่ยคิดเอาไว้แล้วว่าพี่เนี่ยจะไปร่วมเป็นกองกำลังทหารขององค์ทิเบตราชานันทพร
จะไปเป็นทหารเหรอพี่ ฉันคิดว่าดีนะพี่นะส่วนฉันนันทพร จะรอพี่อยู่ที่นี่นะจ๊ะ
ลุลาเมียรัก ออกจากบ้าน ออกจากบ้าน ในวันนี้ ไม่ต้องกลัวนะคนดี
ฉันจะรอนะ
จะรีบกลับมา รอพี่อยู่นี่นะ
ฉันจะรอพี่กลับมานะจ๊ะ
รอพี่อยู่นี่นะ รอ
นี่
รอพี่อยู่นี่นะ
เอาตังค์ฉันมา
รีบกลับมานะพี่นะ ฉันจะรอพี่ พี่รีบกลับมานะ ฉันจะรอพี่กลับมา พี่จ๋า
ด้วยความห่วงใยของเขาทั้งสอง
รีบกลับมานะพี่นะ พี่จ๋า รีบกลับมานะพี่นะฉันจะรอ ไปเถอะ